เฮ้ยแกดูสิ อุ้ยของแกเป็นไงของคิว
เด็กๆหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
เป็นไงวันนี้
ะ
ะ
คุณมีผลสอบมาให้ดูแล้วที่เราสอบสัปดาห์ที่แล้วจำได้ปะ
อุ๊ยจำได้
อุ้ยจำได้ค่ะ
จำได้นะโอเคเดี๋ยวดูทีละคนริน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก ตสองคนนี้คะแนนดีมาก
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลย
อุ๊ย
ส่วนคิว
อุ้ยฉันผิดข้อเดียวเอง
เกดเธอผิดข้อเดียวเองน้อง
อืม ครูอยากให้ครั้งหน้าเราปรับปรุงนิดนึงนะ
โอเคโอเคเอองั้นเราไปติวบ้านแกกันไหม
ไม่เป็นไรนะคะ ครั้งหน้ามาใหม่เนาะ
อุ๊ยแกไปติวบ้านเราก็ได้
ครับ
เออโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเป็นอะไรวะ
เครียดนิดหน่อยวะพี่
เครียดอะไรวะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่
อ่ะคลายเครียด เอาหน้าลองหน่อย เออเอาหน้า
เฮ้ยแกเริ่มหิวแล้วอะไปหาอะไรกินที่โรงอาหารกันมา
เออดีวันนี้เราจะกินอะไรอ่ะ
ข้าวมันไก่ดีไหม
อืมได้ได้
อ่ะเฮ้ยคิวไปกินข้าวด้วยกันไหม
ไม่
เฮ้ยคิวกลับมาก่อน
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยช่วงนี้มึงหายหน้าหายตานะเว้ย
คิวเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรให้เราช่วยไหม
เฮ้ยเป็นไรก็บอกกันดิเราเพื่อนกันนะเว้ย
พวกมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู
เฮ้ยเป็นไรก็บอกกันดี
เฮ้ยคิว
แกไปไหนมา
ไปเล่นกับเพื่อนมาครับ
นี่แกทำได้แค่นี้เหรอ ฮะ
แล้วพ่ออยากให้ผมได้เท่าไหร่ เคยสนใจผมบ้างไหม
คิดมันเป็นไรของมันวะตัวก็ดูโทรมถามอะไรก็หงุดหงิดในจะเรื่องมันก่อนอีกอะ
ไม่รู้ดิ เราอาจจะถามคิวมากเกินไปหรือเปล่า
อืมใช่เฮ้ยหรือว่ามันติดยาวะ
คงไม่ใช่หรอกมั้ง เรายังเด็กอยู่ด้วย คิวอาจจะมีปัญหากับครอบครัวหรือเปล่า งั้นเราลองไปถามครูกันไหมเผื่อครูจะช่วยเราได้
อืมดีเหมือนกัน ครูคะพวกหนูมีเรื่องจะมาปรึกษาค่ะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องคิวค่ะ
เรื่องคิวค่ะ
โอเคนั่งก่อน ไหนลองเล่าให้ครูฟังหน่อยค่ะ
ช่วงนี้คิวเขาอะค่ะตัวก็ดูโทรมๆถามอะไรก็หงุดหงิดแถมวันก่อนยังเหวี่ยงใส่พวกหนูอีกค่ะ
อืม
ตาคำด้วยนะคะ
ตาคำด้วยเหรอ
สภาพเขาเหมือนคนติดยาเลยค่ะ
อืม
จริงเหรอ
ค่ะ
อืมถ้างั้นเขาก็น่าเป็นห่วงมากเลยนะครูว่า
ค่ะ
จริงๆเด็กวัยเราเนี่ยอาจจะโดนชักจูงไปในทางที่ผิดง่ายมากเพราะว่าเรายังขาดความยั้งคิดอยู่เนาะ ตัวพวกเราก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ามีคนมาชักชวนไปทำอะไรที่ไม่ดีพวกหนูต้องมีสติแล้วก็อ่าคิดให้ดีๆนะคะก่อนจะตกลงทำอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวครูจะลองกลับไปหาวิธีช่วยเขาดู พวกเราอยากจะร่วมกับครูไหม
ร่วมค่ะ
ร่วมค่ะ
อ่ะถ้างั้นมารวมพลังกันหน่อย หนึ่งสองสาม
เฮ้
คิวทำอะไรอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวครับ
คิวกลับมาก่อนดิ
ไหนดูสิ เฮ้ย นี่มันยาบ้านี่
จริงเหรอคะครู
เออวันนี้กินข้าวอร่อยมากเลยเนาะ
อืมใช่วันนี้ข้าวอร่อยมากเลย
อืมอ้าวคิว
อ้าวเฮ้ยคิวจะไปไหนอ่ะกลับมาก่อน
รอก่อน รอด้วย เฮ้ยคิว
แกมีอะไรจะเล่าให้ผู้ฉันฟังไหม
พวกแกแน่ใจนะว่าจะฟัง
แน่ใจสิ
วันนั้น เราทะเลาะกับพ่อเรื่องคะแนนสอบ เราเครียดเลยออกไปหารุ่นพี่คนนึง
เออน่าลองหน่อย
เขาชวนดูดบุหรี่ แต่ว่าเราปฏิเสธไป
ทำไมวะ
พี่เขาเลยชวนเล่นเกมแทน
อ่ะงั้นมาเล่นเกมไหมล่ะ
เรื่องก็มีแค่นี้แหละ
รู้จักไหม Free Fire อ่ะมาเล่นเกมมา
ครูคะเพื่อนมีเรื่องจะมาบอกค่ะ
เรื่องอะไรคะ
ครูครับ ผมมีเรื่องสารภาพครับ
อืมครูก็ดีใจนะที่คิวกล้ามาพูดกับครูตรงๆแล้วก็มีสติผ่านเหตุการณ์แบบนั้นมาได้เนาะ โอเคไหนๆก็ไหนๆละครูเพิ่งได้รับโครงการดีๆมาครูคิดว่าโครงการเนี้ยจะทำให้เราพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ลองอ่านดูนะคะ
หนูว่าน่าสนุกมากๆเลยค่ะใช่ไหมคิว
ใช่ น่าสนุกมากเลย
หนูคิดว่าคิวเขาทำได้แน่ๆค่ะเนาะ
อืม น่าจะลองทำดู
หนูว่าน่าจะได้รางวัลแน่ๆเลย
ใช่ใช่ใช่ทำด้วยกันนะทำด้วยกัน
ทำด้วยกันนะ
ทำด้วยกันนะ
ทำด้วยกัน
โอเคทำด้วยกัน
ทำด้วยกัน
พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง แอคชั่น คัทเยี่ยมมาก อ้าวพอดีเลย มาดูนี่สิ
อ้าวอะไรเหรอ
อะไรอ่ะ
จะกดเลยนะ
อืมอืม
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยพวกเราทำได้แล้วได้แล้วโทรหาครูเร็วโทรหาครู
จริงด้วยโทรหาครูเร็ว
ครับครูครับ พวกเราทำได้แล้ว
ครูคะพวกหนูทำได้แล้วค่ะ
ครูคะพวกหนูทำได้แล้วค่ะ
ผมต้องขอบคุณโรงเรียนที่ให้โอกาสผมในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และให้คำปรึกษาเรื่องการแสดงออกในทางที่ดีที่ถูกต้องโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งยาเสพติด